เบลล่าลงภาพเรื่องราวที่ผ่านมาในเดือนก่อน มีภาพพิเศษกับวิวชวิณ เหมือนจะธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา แม้จะไม่ใช่คู่รักสายโชว์หวานออกสื่อบ่อยๆ แต่ทุกครั้งที่นางเอกแถวหน้าของไทย เบลล่ารานี และนักธุรกิจหนุ่มทายาทเครือซีพีวิวชวิณ ปรากฏภาพร่วมกันเมื่อใด โลกโซเชียลก็แทบลุกเป็นไฟ เพราะความน่ารัก ละมุนละไม และเคมีที่ลงตัวของทั้งคู่ ล่าสุด เบลล่าทำแฟนๆ ใจเต้นแรงอีกครั้ง กับการปล่อยภาพ recap รายเดือน ที่แฝงไว้ด้วยโมเมนต์สุดพิเศษ ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน Monthly Recap ที่มีมากกว่าภาพความทรงจำ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา เบลล่าโพสต์ภาพชุดลงบนอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นว่า Monthly Recap Many Moments to Celebrate สรุปเรื่องราวประจำเดือน มีหลายช่วงเวลาที่น่าจดจำ ดูเผินๆ เหมือนโพสต์ไลฟ์สไตล์ทั่วไปที่เต็มไปด้วยภาพงานและไลฟ์สไตล์ของเธอ แต่ในโพสต์นี้กลับมีหนึ่งภาพที่แฟนคลับไม่พลาดสังเกต ภาพโมเมนต์สุดพิเศษที่เบลล่าโอบรอบคอวิวชวิณจากด้านหลัง เป็นภาพที่เต็มไปด้วยความเป็นธรรมชาติ อ่อนโยน และอบอุ่นหัวใจ แม้จะไม่ได้โพสต์คำหวานประกอบภาพ หรือแท็กรักโดยตรง แต่เพียงเท่านี้ก็ทำให้แฟนๆ รับรู้ถึงความสัมพันธ์ที่ยังแน่นแฟ้น และเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกดีๆ ที่ทั้งคู่มีให้กันเสมอมา นับตั้งแต่มีข่าวความสัมพันธ์ของทั้งคู่เมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมา เบลล่าและวิวชวิณ เลือกเดินทางรักอย่างเรียบง่าย ไม่หวือหวา แต่แฝงไว้ด้วยความอบอุ่นในทุกการเคลื่อนไหว หลายคนยกให้คู่นี้เป็นตัวแทนของความรักที่เติบโตอย่างผู้ใหญ่ เข้าใจพื้นที่ของกันและกัน แต่เมื่อมีเวลาและโอกาสเหมาะๆก็ไม่ลืมที่จะเติมเต็มกันด้วยความใส่ใจ หลังจากภาพดังกล่าวถูกปล่อยออกมา ไม่ต้องสงสัยเลยว่าแฟนๆ จะพากันแห่คอมเมนต์เป็นสายฝน ไม่ว่าจะเป็น น้อยแต่มาก เรียบแต่แพง ภาพเดียวใจละลายเลยค่ะพี่เบล ดูรักกันแบบสุขใจไม่ต้องพูดเยอะเลย ไม่ต้องโพสต์ที แต่ทุกโพสต์มีพลังมาก แม้ความรักของเบลล่ารานี และวิวชวิณ จะเดินอยู่บนพรมแดงหรือฟีดอินสตาแกรมทุกสัปดาห์ แต่ทุกครั้งที่ปรากฏก็ชัดเจนว่าความรักของคู่นี้ สวย เรียบง่าย แต่มั่นคง
คิดดี และทำแต่สิ่งดี Channel.